สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนำตกเส้นบะหมี่กินเข้ามากินอยู่ในห้องเนาะจ้าอ่ะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามามื้อนี้มากิน ก๋วยเตี๋ยวนำตกเส้นบะหมี่ อู้ชามมึงจะเห็นบ่พี่น้องมันเห็นอยู่ดอกเนาะ มี แคบหมูกระเทียมเจียวนะจ๊ะแล้วก็มีลูกชิ้นยั่วๆอะไรพุ่นน่ะโอ้ลูกชิ้นอย่างหลายเลยพี่น้อง มากินกันเลยจ้า มากินกันเลย เส้นบะหมี่ เส้นหมี่เหลืองนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวจินกิน แคบหมูสิกับ ดังนิดนึง แคบหมูแล้ว อันนี้ไม่ค่อยกรอบแล้ว เส้นบะหมี่ยั่วๆเลยจ้านี่ โอ้ว้าว นี่ มากินกันเลยจ้า มากิน ก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้า มาอร่อยอร่อย นี่แคบหมูหน่อยนึงจ้ะ เส้นบะหมี่เนาะจ้ะ นี่ กระเทียมเจียวกากหมู บะหมี่สามก้อนนะพี่น้องเอ้ย พูดนะ อือหือ มาเลยจ้า <laughs> ยั่วๆเลยทีนี้พูดนะ จินมาเจียวกระเทียมเองนะจ๊ะ โอ้ย แคบหมูอยู่ในถุงนะพี่น้อง ลูกชิ้น จินมักกินเส้นบะหมี่นะจ๊ะ เส้นเล็กก็มักอยู่ อืม หมูก็มีนะจ๊ะ มาแล้วจ้ากิน ก๋วยเตี๋ยวนำกันผู้ใดกำลังหิวอยู่ อืม อือหือ ผักมันหลายเด็ดจ้ะ เขียวๆ สดน้ำมันร้อนเลยจ้ะ อืม ลูกชิ้น กินปรุงมาทั้งพริกทั้ง อ่าอิหยังก่อ ถั่วลิสงคั่วเนาะอืม ใส่มาหมดแล้วทั้งพริกพริกทอด อืม ลูกชิ้น อืม พู้นน่ะ แนวมักเนาะจ้ะก๋วยเตี๋ยว ขนมเส้นผัดหมี่ราดหน้านี่จินมักแบบนี้เลยจ้ะ ผัดซีอิ๊วแบบ เส้นบะหมี่แซ่บแซ่บมันเหนียว นุ่ม ชามบักใหญ่พี่น้อง ลูกชิ้นก็กินบ่เบิดมันหลายคัก ไปแล้วค่ะ คลิปมันสิยาวเนาะจ้ะเนาะ จินก็อิ่มแล้วล่ะเนาะจ้ะ มันหลาย จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ่าจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ